รพสตท่าชัยนะคะ ได้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงจากของเดิมนะคะ ซึ่งมีจำนวนไม่เพียงพอกับจำนวนของผู้ป่วย แล้วก็มีราคาแพงนะคะ มาเป็นใช้ดินสอกดแทนนะคะ โดยนำเส้นเอ็นแทนไส้ดินสอ จากการทดสอบนะคะ ทดสอบได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ได้รับการยอมรับจากแพทย์ประจำจังหวัดสุโขทัยแล้วค่ะ ประโยชน์นะคะ ใช้ในการตรวจเท้าในผู้ป่วยเบาหวาน ซึ่งผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยระบบประสาทส่วนปลายนะคะ จะมีการเสื่อม และก็ระบบหลอดเลือดก็จะมีการไหลเวียนเลือดลดน้อยลงทำให้มีความรู้สึกชาที่เท้า การรับความรู้สึกลดลงค่ะ ซึ่งจะทำให้เกิดแผลได้ง่ายนะคะ การตรวจเท้าด้วย monofilament นะคะเพื่อทดสอบว่าระบบประสาทส่วนปลายเสื่อมหรือไม่ ภาวะหลอดเลือดส่วนปลายมีการไหลเวียนดีหรือไม่ หรือว่ามีการไหลเวียนลดลงนะคะ ผู้ป่วยเนี่ยก็จะมีความรู้สึกชาบริเวณเท้า หรือบางคนก็จะไม่สามารถรับความรู้สึกได้เลยนะคะ ก็จะมีที่หลังเท้านะคะ มีปลายนิ้วนะคะ หน้าเท้าแล้วก็ส้นเท้า บางคนเนี่ยผิวหนังจะหนา บางทีประสาทการรับความรู้สึกก็จะลดน้อยลงนะคะ